สุขสวัสดีท่านผู้ฟัง พุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน แล้วก็ขอยินดีต้อนรับท่าน ผู้ฟังทุกๆท่าน เข้าสู่ช่อง ธรรมะประจำใจ โดยคัมภีร์ชีวิต วันนี้ เราจะมาพูดเรื่องที่ เชื่อว่าผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน หลายคน ต้องอยากรู้ ว่า สวรรค์ เป็นอย่างไร สวรรค์ที่ไม่ใช่จินตนาการ สวรรค์ที่ไม่ใช่เรื่องเล่า ปลอบใจ สวรรค์ที่ไม่ใช่ ความหวังว่าถ้าทำความดีแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์จาก พระภิกษุหรือจากผู้อื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเราผู้รู้อย่างแท้จริง ใช่ท่านทั้งหลาย คัมภีร์ชีวิตตั้งแต่เด็ก ก็สำหรับเรื่องนรกสวรรค์ คัมภีร์ชีวิต ถ้าให้เลือกอยากรู้ เรื่องสวรรค์ ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเราได้ยิน คนเฒ่าคนแก่เวลาสอนให้เราทำคุณงามความดี หรือพระภิกษุ เวลาจะ บอกให้เราทำบุญสร้างกุศล ก็จะเอาเหตุผลเรื่องของสวรรค์ มาเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าก็คือว่าท่านเล่าว่าสวรรค์มี ก็เราก็มีสวรรค์ตามที่ท่านเล่านั่นแหละท่านก็ไม่ได้บอกว่า สวรรค์นั้นมันมีความแตกต่าง กับ บ้านเมืองของพวกเรายังไงเป็นเมืองหรือเปล่าสวรรค์นี้ อยู่บนท้องฟ้าจริงหรือไม่ เพราะว่าถ้าพูดถึงสวรรค์เราก็มองไปที่ปลายฟ้านู้นดวงดาวบนท้องฟ้า รูปลักษณะ ของเมฆจำนวนหนึ่ง ก็ดูเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งบนท้องฟ้า ซึ่งโดยหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ พวกเมฆทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการ น้ำที่ ระเหยขึ้นไป จับกลุ่มกันเป็นกลุ่มก้อนเมฆซึ่งสวรรค์นั้นก็จะตกลงมาหาเราเป็นน้ำ อย่างดีในหลักของวิทยาศาสตร์ก็คงจะไม่สามารถจะพูดว่าเมืองสวรรค์นั้นมีจริงๆและอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ นักวิทยาศาสตร์ จำนวนหนึ่งหรือผู้ประดิษฐ์คิดค้น ต้องการรู้ว่าบนท้องฟ้ามีสวรรค์หรือเปล่า จึงได้ทำยานอวกาศ ออกไปจากนอกโลกออกจากชั้นบรรยากาศโลกออกไป ก็ไปเห็นความ เวิ้งว้าง ที่เป็นเรื่องของ สภาพบรรยากาศที่ไร้อากาศ เห็นหมู่ดาวต่างๆที่เป็นแค่เพียงดาวเคราะห์แล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิต หนึ่งในนั้นเช่นดวงจันทร์ หรือดาวอื่นๆนักดาราศาสตร์ก็พยายามค้นหาสวรรค์เหมือนกันแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาค้นหาสวรรค์ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเองเนี่ยได้ฟังนักวิทยาศาสตร์มายืนยันกับเราว่าออกไปแล้วไม่มีหรอกสวรรค์น่ะ เอาอะไรมาพูดว่ามีสวรรค์อยู่บนท้องฟ้า แต่ถ้าเกิด เราจับประเด็นคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ดี ครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านมีทิพยญาณ เราเรียกว่าตาทิพย์นะ หรือมีภูมิธรรมสูงๆท่านก็ยังยืนยันว่า มีเมืองสวรรค์ด้วย เหมือนกันท่านทั้งหลายเหมือนคัมภีร์ชีวิตบอกว่ามีโลกวิญญาณด้วยนะ เป็นโลกที่ ซ้อนเป็นโลกเงาซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์เป็นโลกหลังความตายซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนทุกๆคนเมื่อตายแล้วจะต้องไปอยู่ในโลกนี้ คนที่จะอยู่ในโลกของวิญญาณได้คือพวกที่ตกหล่นก็คือตายก่อนวัยหรือพวกที่ถูกจองจำเอาไว้ด้วย อุปาทานความหลงความยึดมั่นถือมั่นอะไรทำนองนี้ รวมไปถึงพูดผีสี่ประเภทอย่างที่พวกท่านได้ฟัง เป็นเรื่องราวและก็เป็นเรื่องเล่า ลักษณะ เล่าประสบการณ์ เรื่องสวรรค์ ในวันนี้คัมภีร์ชีวิตจะเล่าเรื่องของสวรรค์ถ้า นำเรื่องเล่านี้มาเทียบให้ผู้ที่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ฟังบ้าง คัมภีร์ชีวิตจะเล่าอย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องขอ ถอยหลังหรือทบทวนไปในเรื่องของจิตวิญญาณเสียก่อนท่านทั้งหลาย ในปรมัตถธรรมที่เป็นเนื้อหาส่วนแรกๆเลย ในพระอภิธรรม จะพูดถึงเรื่องจิตและวิญญาณ จิตวิญญาณนี้เป็น ไม่ใช่เรื่องความเชื่อ เป็นความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็ยืนยันด้วยลักษณะของการดำเนินชีวิตของสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายว่า มนุษย์เคลื่อนที่ไป ได้เพราะอะไร มนุษย์ เคลื่อนที่ไปได้เพราะอะไร สัตว์เคลื่อนที่ได้เพราะอะไร อะไรเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นในความเป็นมนุษย์ เช่นความรู้สึก เป็นต้น หากเราจะนำ หลัก ธรรมโดยเฉพาะอรรถาธิบายใน พระอภิธรรมมาเล่า ก็ เป็นแต่เพียงเหตุผล ส่วนหนึ่ง ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องเฉพาะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าปัจจตัง อยู่วันยังค่ำแต่ถ้าเกิดเราต่างคนต่างค่อยๆพิจารณาค่อยๆสังเกต เราจะเห็นว่าเรื่องราวของจิตและวิญญาณเป็นเรื่องราวที่ปฏิเสธไม่ได้เพียงแต่ไม่มีเครื่องแสดงยืนยันเท่านั้นเอง ว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นวิธีการเดียวที่ จะทำให้พวกท่านเข้าถึงเรื่องราวของนรกสวรรค์โลกวิญญาณหรือสิ่งที่เป็นพลังงานที่ไม่สามารถจะ เข้าถึงได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ก็มีแต่ช่องทางเดียวคือ 1. ตายแล้วไปเจอคือไม่มีร่างกายแล้วตายแล้วไปอยู่ในโลกเหล่านั้น ซึ่งก็ไร้ความหมาย ไร้ประโยชน์เพราะต่างคนต่างเป็นต่างคนต่างไป กับ ฝึกพลังจิต แยก จำแนกแยกแยะว่าอะไร เป็นอะไรเช่นธาตุสี่ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในกองสังขารนี้อะไรเป็นดินอะไรเป็นน้ำอะไรเป็นลมอะไรเป็นไฟ เมื่อทุกอย่างแยกจากกันแล้วจะเหลืออะไร ความหมายในขันธ์ห้าพูดถึงอะไรกับอะไร เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นโดยหลักธรรมที่เป็นปริยัติก็จะมี เหตุผลในส่วนหนึ่ง แต่การที่จะนำเหตุผลเหล่านั้นมาทำความเข้าถึงอย่างลึกซึ้ง คือเข้าใจแล้วเข้าถึงได้ มันก็ยากเกินกว่าที่จะเล่าสู่กันฟัง แต่เรื่องสวรรค์ที่คัมภีร์ชีวิตกำลังจะเล่าให้พวกท่านฟัง ถามว่า เล่าจากประสบการณ์ของคัมภีร์ชีวิตใช่หรือไม่ ตอบว่าใช่ ประสบการณ์ คือเรื่องเล่า เราไม่สามารถจะนำเอาไป ชี้ชัดยืนยัน กับผู้ใดได้ หวังแต่เพียงว่าให้พวกท่านผู้รับฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะคลิปนี้ ทุกคลิป ก่อนอื่นเลยก่อนที่คัมภีร์ชีวิตจะบรรยายหรือสาธยายในเรื่องของสวรรค์ว่าเป็นอย่างไร ก็ทบทวนถอยหลังกลับไปหากใครเคยฟังเรื่องราวของคัมภีร์ชีวิต กับพระพิฆเนศ มาแล้ว จะเห็นว่า คัมภีร์ชีวิตนั้นเป็นผู้ต่อต้าน เรื่องความเชื่อโดยเฉพาะเรื่องเทวดาและเทพทั้งหลาย ก็เอาเป็นว่าความเชื่อนั้นเป็นติดลบด้วยนะไม่ใช่ไม่เชื่อเป็นศูนย์เฉยๆคือติดลบด้วยก็คือมีความเย้ยด้วย แต่ด้วยเหตุสิ่งเหล่านี้มันสัมผัสเกิดขึ้นโดยตรงกับคัมภีร์ชีวิต แล้วไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งใดครั้งหนึ่งบังเอิญไปเจอแล้วเอามาเล่าไม่ใช่ แต่เกิดขึ้นอยู่กับภวังค์ ภวังค์ก็คือสิ่งที่อยู่ลึกๆข้างในความรู้สึกอีกทีหนึ่ง ลึกกว่าความรู้สึกอีก ลึกกว่าความคิดเหมือนจะเป็นจินตนาการแต่ไม่ใช่จินตนาการ มันเป็นสิ่งที่รู้ลึกๆโดยเฉพาะ แล้วก็ ถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งบังเอิญทำไมมันรู้ซ้ำๆเห็นที่เก่าซ้ำๆเป็นประจำนี่คือข้อสังเกตที่คัมภีร์ชีวิต ตรึกตรองดูตลอดเวลาที่ผ่านมารวมแล้วก็27 ปี แล้ว 27 ปีเต็มๆที่คัมภีร์ชีวิต สังเกต ว่า ไม่ว่าจะเป็นการหลับตาลง ก่อนนอน หรือไม่ว่าจะเป็นการลืมตาอยู่ คุยกับผู้คนอยู่ ทำไมเราเห็นเรื่องราวเหล่านี้ แล้วเราก็รู้จักเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกับเรา ได้อยู่ที่นั่นเป็นประจำ มีคนพูดถึงสวรรค์ชั้นต่างๆว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ตามพระคัมภีร์ตามตำรา แต่ว่ามันก็ไม่เหมือน กับที่คัมภีร์ชีวิต ได้เห็น ถ้าหากใครก็ตามที่เคยติดตามเรื่องของ พระราชพรหมยานหรือหลวงปู่ฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าสุง จะเห็นว่า หลวงปู่ฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานก็เป็นผู้ที่คิดค้นหรือค้นหาด้วยความสงสัยอยากรู้ว่าสวรรค์มีจริงไหมและเป็นอย่างไร และท่านเองก็ได้ออกมาเล่าเป็นเทศนาธรรมสอน ผู้คน ลูกศิษย์ลูกหา สานุศิษย์ของท่านว่า มันมีจริงๆโดยท่านเล่าในตอนที่ท่านอยากเห็นนางฟ้า แต่ว่าการเตรียมตัวไปสวรรค์ของท่านไม่ได้เตรียมตัวแบบที่ท่านตั้งใจเตรียมคือไม่คิดจะไปแล้วคือทำยังไงก็ไม่เห็นแล้ว ก็เลย หมด ความรู้สึกอยากจะไปแล้วไม่เห็นก็ช่างก็ไปสรงน้ำ ขณะที่ตักน้ำราด ลงไปที่ตัวท่านท่านรู้สึกว่าอากาศมันร้อนไปสรงน้ำแล้วน้ำโดนร่างกายและเย็นสบายเกิดความผ่อนคลายอารมณ์ รู้ตัวอีกทีก็ไปนั่งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นสวนพฤกษชาติเป็นสวนดอกไม้ แล้วก็ ทำไมมีเทพธิดาพุ่งเต็มไปหมดแล้วพากันมีความรู้สึกดีใจมากดีใจเขาดีใจที่เขาเห็นพระ โอ้ยพระภิกษุพระภิกษุพระภิกษุเสียงแปลกมากตรงที่ว่าเสียงเขาเทพธิดาเหล่านั้นเสียงเขา ไม่ดังไม่ค่อยแต่มัน มันไม่ใช่เสียงยืดยานนะเสียงก็ฟังชัดๆแต่มัน ไม่รู้เลยมันเสมอเสมอเรียบๆแล้วก็ลึกๆเหมือนเราได้ยินเสียงนั้นไม่ใช่ได้ยินจากหูอ่ะ มันได้ยินจากความรู้สึกในใจ นั่นคือเรื่องเล่าของพระราชพรหมยานหรือหลวงปู่ฤาษีลิงดำได้ถ่ายทอดเรื่องสวรรค์เอาไว้ สวรรค์ชั้นนั้นที่ หลวงปู่ฤาษีพระราชพรหมยาน หลวงปู่ฤาษีลิงดำ ท่านเล่าเป็นสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ซึ่งเป็นในส่วนของสวนพฤกษชาติซึ่ง หลวงปู่ท่านก็ได้เล่าได้ดีมาก แต่ว่าคัมภีร์ชีวิตนั้น ไปอ่านเรื่องท่านเหรอ โดยนิสัยคัมภีร์ชีวิตไม่ใช่คน ค้นคว้าหรือหาหนังสือมาอ่าน แต่เนื่องจากว่าในปี 2539 นั้นคัมภีร์ชีวิตต้องนอนอยู่ ในกุฏิหลังหนึ่ง นะที่เป็นห้องครัวซึ่งมันก็จะมีหนังสือเก่า เราก็เลยเห็นก็เลยเอามาอ่านหนังสือเล่มนั้นจะเป็นรูปหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ก็อ่านอ่านไปอ่านไปเพราะว่าตอนนั้นเรากำลังเรียน ยอดพระกันไตรปิฎกแล้วก็ฝึก พระกรรมฐานวิปัสสนาเพื่อที่อยากจะเห็นเทวดานางฟ้าเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าก็อ่าน ก็เห็นแล้วเกิดความประทับใจแล้วรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งว่า ถ้าพระอริยสงฆ์ ท่านสามารถยืนยันและเล่าเป็นเรื่องราวได้เราก็คนคนหนึ่งที่เกิดมาในโลกใบนี้เราต้องมีโอกาสได้เห็นสิ ถ้าการนั่งสมาธิวิปัสสนาทำให้เราเห็นสวรรค์เราจะตั้งใจ การตั้งใจแล้วตั้งใจเล่าก็ไม่เคยใกล้สวรรค์หรอกท่านเลย ก็ไม่เคยมันแต่เป็นแต่ความฝันเป็นความคิดเป็นจินตนาการ จนได้มีโอกาสได้พบ สัมผัสกับสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเชื่อแล้วก็ติดลบความเชื่อนั้นด้วยก็คือองค์คนมีงวงหรือองค์คเนศองค์พระพิฆเนศปางนั่งหัวกะโหลกนั่นแหละ ก็โต้ตอบกันต่อต้านกันอยู่พักหนึ่งแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าถ้าใครเป็นคัมภีร์ชีวิตก็คงต้องถามเรื่องนี้เหมือนกันว่า ท่านเป็นเทพจริงไหม ก็ไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่มีใครมาหลอกว่าเป็นเทวดานะมาในสังขารอย่างเงี้ย ท่านพาผมไปสวรรค์ได้ไหม ผมอยากเห็นนะแบบไม่ต้องนั่งสมาธินะ เอาแบบพิสดารหน่อยผมเป็นคนขวางโลกสักนิดหนึ่ง ท่านพอจะรับพาผมไปได้ไหมสวรรค์นี่มันจำเป็นต้องเตรียมตัวไหม ท่านบอกไม่ต้อง ถ้าแล้วเขาก็ถามกลับมาว่า เมื่อท่านเห็นแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรกับท่าน ก็ เลยบอกว่าประโยชน์เหรอใช่มันจะคลายความกังวล มันจะเป็นเหตุผลในความเชื่อแล้วก็จะทำให้เรา ไม่ย่นย่อหรือท้อถอยในอุปสรรคหากเราต้องเจอไม่ว่าจะรูปแบบไหน ถ้าท่านพาเราไปได้เอาแค่เมืองใดเมืองหนึ่งก็ได้ ให้เรารู้จริงๆสักที เรายินดีที่ท่านจะ เสนอหรือบอกให้ทำอะไรเราก็ยินดีนั่นคือคำพูดที่คัมภีร์ชีวิต คุยผ่านความรู้สึกนะไม่ใช่เอาปากพูดอย่างนี้กับองค์พระพิฆเนศวร ใช่ นั่นคือครั้งแรกที่คัมภีร์ชีวิตได้มีโอกาสขึ้นกระสวยอวกาศ <laughs> ต้องใช้คำว่ากระสวยอวกาศเพราะว่าเป็นแก้วเหมือนลูกกระสุนแก้วใสๆ ท่านบอกว่า ท่านยังไม่ใช่ผู้ที่มีจิตที่สามารถชนะ ทุกขเวทนาหรือภาษาอันเกิดขึ้น จากกองสังขารได้ท่านจำเป็นต้องขึ้นยานลำนี้ เขาเรียกว่ายานนะ เขาไม่เรียกว่าทิพยะอะไรยานขึ้นรถคันนี้แหละแต่ในความคิดอ๋อนี่รถไม่มีล้อป่ะรถคันนี้ไม่มีล้อ ก็เลย ขึ้นง่ายไม่ต้องเดินไปขึ้นแค่มองไปที่ตรงนั้นแล้วก็เราก็วับเข้าไปอยู่ในนั้นเลย ต้องบอกพวกท่านก่อนไม่ได้ฝันนะนี่คือกำลังนั่งกรรมฐานอยู่ต่อหน้าในห้องพระตอนนั้นเราจัดห้องพระให้องค์คเนศแล้ว เป็นเรื่องที่คัมภีร์ชีวิตไม่เคยเล่าโดยละเอียดหรือตั้งใจจะเล่าให้ใครฟัง พวกท่านก็ได้ฟังก็ดีถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เล่า มันจะไปเรื่อยๆมันจะเลื่อนๆไปเรื่อยๆลอยๆโดยไม่รู้ว่าเร็วหรือช้าแต่มันลอยๆอยู่เหมือนเรา ลอยๆอยู่พวกท่านทั้งหลายมันลอยนิ่งๆอยู่แต่ที่มัน ไม่นิ่งคือเมื่อเรามองออกไปนอกกระสวยแก้วเนี่ยนะมันเห็นภาพต่างๆแหมท่านทั้งหลายนึกถึงโลกใบนี้เลย คือต้นไม้ใช่ ในเมืองนั้นมันไม่มีต้นไม้ท่าน มันไม่มีต้นไม้เรานึกถึงโลกเลยคือในโลกของเราเนี่ยมีต้นไม้ใบสีเขียวใช่ไหมมีนกกาท้องฟ้าใช่ไหม ที่นั่นมีท้องฟ้าก็มีนกก็มี ต้นไม้ก็มีแต่มันเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบท่าน แปลกมากต้นไม้นะ ไม่มีใบแต่ไม่ใช่ต้นไม้ยืนตายนะเป็นต้นไม้แต่ไม่มีใบแปลกมากๆแล้ว ทุกอย่างเป็นสีดำนิล ผสมสีขาว เราวิ่งผ่านไปเราจะเห็นผู้คนใส่ชุดขาวนะทั้งชายทั้งหญิงเดินแบบเหมือนเดินจงกรมน่ะ เดินต่อแถวกันด้วยความสงบไม่มีใครคุยกันนะก็ก้มหน้าเหมือนก็เดินจงกรมนะเดินต่อแถวแถวยา วมาก นึกถึงคำว่ายาวก็นะยาวมากๆพวกเขาไม่ได้นั่งพวกเขาเดินต่อแถวกันเหมือนกำลังต่อแถวกันไปที่ไหนสักที่หนึ่ง เราก็มองเห็นพวกเขาเราก็วิ่งผ่านเข้ามากระสวยนั้นก็พาเราวิ่งผ่านมาเราก็เห็นพวกเขาเรามองอุ้ยทำไมยาว ใช่มันสงสัยไง เราเลยถามว่า พวกเขาจะไปไหนเนี่ย อ๋อพวกเขาจะไปในที่ที่เขาตั้งใจไว้ เขาตั้งใจไปไหน ไปสวรรค์ เอ้า แล้วเขาจะถึงง่ายไหมนะ ถึง แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ทำไมเขาถึงได้เดินอย่างนั้นทำไมเขาไม่มีนั่งอย่างท่านอ๋อพวกเขา ไม่รู้จักคำว่า ญาณทัศนะ เขาเป็นผู้ที่ทำบุญดีสร้างกุศลได้ทำทานดีแต่เขาไม่มีทิพยะ ก็คือญาณคำว่าทิพยะหมายถึง ญาณที่จะทำให้พวกเขาไม่ต้องเดินอย่างนั้นพวกเขาปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงพวกเขาทำแต่บุญพวกเขาไม่ภาวนาพวกเขาก็เลยไม่มีพาหนะแบบที่ท่านนั่งอยู่นี่ โอ้แล้วผมก็ไม่ได้นั่งผมไม่ได้นั่งไม่ได้ปฏิบัติเหมือนเขาใช่ในชาตินี้แต่ทั้งชาติตลอดมาที่ท่านเกิดท่านเป็นผู้ภาวนาอย่างดี ท่านมียานพาหนะที่จะเดินทางไปหลายภพโดยที่ไม่จำเป็น ต้องเดินแบบพวกเขา สาธุสาธุในความรู้สึก ไปแล้วยานนั้นก็วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วไปเจอ มันเป็นกำแพงดำๆกำแพง ดำๆที่มันเป็นหิน ดำๆดำๆเหมือนกับ ดำนินน่ะแล้วก็มีเป็นประกายสีเงิน หนามาก ยานไอเนี้ยเฮ้ยทำไมเขาไม่เบรก ทำไมยานนี้วิ่งเขาวิ่งเข้าไปเลยเขาวิ่งแล้วก็ต้องก้มตัวลงก้มตัว หมอบลงเพราะว่า ยานมันกำลังจะชนหินนั่นไงแต่เปล่ามันวาบเข้าไปเลยนั้นมันผ่านเข้าไปยานนี้จะไม่มีสูงไม่มีต่ำ ไม่มีเร็วไม่มีช้าลอยอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเรามองจากข้างนอกเราจะเห็นภาพเคลื่อนที่ไปเป็นระยะ แล้วยานนั้นก็หยุดอยู่ที่ที่หนึ่งมันเป็นเหมือนหอคอย หอคอย พวกท่านพอนึกภาพหอคอยไหม ถ้า นึกไม่ออกพวกท่านนึกถึงประภาคารที่เขาเอาไว้ตรวจจับคลื่นในทะเล ว่าจะมีพายุมีอะไรมันเป็นหอคอยอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นหอคอยที่เป็น สูงมากๆแล้วมันเป็นสีเสาน่ะจะเป็นสีดำดำทองนะคือดำแล้วก็มีความเป็นสีทองอยู่ในนั้นแล้วก็มีอะไรแหลมๆอยู่ข้างบนนั้นเป็นเหมือนบ้านนี่แหละเหมือนประภาคารพวกท่านนึกถึงประภาคารนะ มันเหมือนกับเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างบนเป็นแหลมๆอยู่บนนั้น เราก็เลยถามว่าแล้วที่นี่ที่ไหนท่าน อ๋อที่นี่เราเรียกว่านครขินทเขต ทำไมต้องเรียกว่านครอ๋อมันเป็นเมืองกลาง เป็นเมืองที่จะสามารถจะไปไหนก็ได้เมืองนี้จะเข้าไปในนี้เดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปในนี้ เพราะยานนั้นก็จอดลงแล้วยานก็หายไป เราจะเข้าไปในนี้ แล้วเราก็จะไปตรงนู้นแหละ โอ้แปลว่าเราต้องขึ้นลิฟต์ไปสิอย่างนั้น ในความคิดของ คัมภีร์ชีวิตแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นพอเราพูดปั๊บมันก็วับไปอยู่ข้างบนเราก็มาอยู่บนยอดนั้นแล้วตรงยอดนั้นมันเป็นเหมือนกับโดมกระจก โดมกระจกแหลมๆเหมือนพีระมิด เป็นแหลมๆเหมือนเพชรอะเพชรพีระมิดอะนึกถึงพีระมิดแหลมๆเป็นแก้ว แล้วในนั้นก็ มันแปลกตรงที่ว่าแก้วนั้นมันมีสีเยอะมากซึ่งไม่สามารถจะบอกว่ามีกี่สีมันเปลี่ยนตลอดเวลาวุบวับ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 ตลอดเวลาตลอดเวลา แล้วก็ใช้คำว่า เมืองอิน เมืองอินเฉยๆ ได้ยินคำว่าเมืองอินซึ่งเป็นภาษากุรุโบสภาษาของเทพเขาซึ่งคัมภีร์ชีวิตจะไม่เล่าให้ฟังเพราะว่ามันผิด ก็เป็นว่าแปลว่าเมืองอินแล้วกันได้ยินคำว่าเมืองอิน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 คือไม่รู้กี่ครั้งแต่มันดังก้องก้องอย่างนั้นเมืองอิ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 นเมืองสักครู่นั้นหอแก้วนั้นที่เป็นสีเยอะนั้นก็วาบหายไป กลายเป็นเมืองบ้านเมืองเหมือนพวกเราเป๊ะเลยพวกท่านทั้งหลาย ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเมืองสวรรค์ก็ดี เมืองโลกปัญญาก็ดีมีความแตกต่างกัน ก็ไม่มากมายนักแต่ที่เมืองสวรรค์นี้มันจะหอม หอมซึ่งบอกไม่ถูกว่าหอมอะไรแต่หอมไกลๆหอมลึกๆรู้สึกว่าหอมไม่มีกลิ่นคาว มันหอมหอมเหมือน กำมะยาน หรือเปล่ามันหอมเหมือนธูปหอมอะแต่ว่ามันไม่ใช่หอมฉุนจมูก มันหอมเย็นๆ มันหอมอย่างนั้นนะท่านทั้งหลาย หอมเย็นๆหอมอธิบายไม่ถูกว่าหอมยังไง แต่มันหอมและที่สำคัญที่สุดลมไม่มีแต่มีอากาศที่เย็นสบายแล้วที่สำคัญคือ ในบรรยากาศนั้นมันมีกลิ่นอายของสำเนียงเสียงดนตรีที่ ไม่สามารถบอกได้ว่า มันคือดนตรีทำนองอะไรแต่มันลึกๆมันเป็นเหมือนดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถระบุได้ด้วยว่ามาจากเครื่องดนตรีชนิดใด เราไปถึงที่นั่น แล้ว สิ่งที่คัมภีร์ชีวิต เรารู้สึกว่ากลัวมากๆเลยกลัวมากๆคือ ทุกอย่างที่เราพูดคุยอยู่มันหายไปเหลือแต่เราคนเดียว แล้ว เราก็เลยว่าท่านแล้วผมจะกลับยังไง ท่าน ท่านผมจะกลับยังไงเงียบไม่มีเสียงอะไรเลย ตายแล้ว ไม่ใช่เราจะตกอยู่ที่นี่เหรอแล้วมันคือที่ไหน เมืองอินเนี่ย เป็นเมืองที่คัมภีร์ชีวิต ไปผ่านกระสวยแก้วขององค์คเนศวร พอไปถึงที่นี่ บรรยากาศเล่าให้ฟังแต่นี่เรามาดูสิ่งที่อยู่ในเมืองนี้ ต้นไม้มีใบ ดอกไม้ไม่มีแต่มีใบ แปลกดี คือมันเป็นใบ แต่มองไปไกลๆมันเป็นดอกไม้สีสวยงามสดใสแต่ พอเดินไปใกล้มันเป็นแค่ใบอะไรใบหนึ่งเฉยๆเป็นแค่ใบเหมือนใบหญ้า ดอกไม้สวรรค์เหมือนต้นหญ้าต้นหญ้าเหมือนต้นข้าวต้นกล้าข้าวใช่แล้วก็มีน้ำค้างจับที่ต้นหญ้าแล้วสะท้อนแสงของดวงอาทิตย์มาเป็นระยิบระยับมองแล้วเป็นดอกไม้สีสันสวยงามมากเป็นทุ่งดอกไม้แต่ไปใกล้เป็นแค่ต้นข้าวต้นหญ้า เป็นแค่ต้นหญ้าแต่จะเรียกว่าหญ้าก็เป็นหญ้าต้นข้าวอ่ะ ซึ่ง ก็ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงเป็นเขาบอกเขาเรียกว่าหญ้าสวรรค์ หญ้าสวรรค์นี่มันคือข้าวที่คนในเมืองมนุษย์กินกันนะเนี่ยเพราะมันเป็นต้นกล้าข้าวเพราะเราแหมเราก็รู้อยู่ว่านี่มันต้นกล้าชัดๆแต่เขาเรียกว่าหญ้าสวรรค์ ไม่มีน้ำค้างแต่ทำไมมันมีประกายมันมีประกายยิบยับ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 ไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย ก็แปลกดีแล้ว เราก็เลยว่า คงจะหนักใจตอนนี้คือไม่สนใจอะไรแล้วกลัวอย่างเดียวกลัวว่าตัวเองจะตกอยู่ที่นี่แล้วกลับไม่ได้เพราะเราถามเราเรียกก็ไม่ดีมีใครได้ยินเราไม่มีคำตอบองค์คเนศที่เคยเป็นไกด์ให้เราก็เงียบหายไป หายไปเลย ตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่ากลัว กลัวมากๆพวกท่านทั้งหลาย นกไม่มีถิ่น เที่ยวโผผิน บินจรไป ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ กว้างไกลสุดสายตา มันแสดงถึงอารมณ์ที่เคว้งคว้าง แล้วรู้สึกว่าที่นี่ดีนะแต่ไม่เท่ากับที่บ้านเรา เราไม่รู้คำว่าบ้านเราคืออะไรที่โลกมนุษย์ใช่ไหมใช่เรารู้สึกว่าที่นี่มันก็ดีแต่มันไม่เท่ากับที่บ้านเราที่บ้านเราลำบากแต่ก็ยังมีคนพูดคุยด้วยนี่เราต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวกับธรรมชาติที่ดูสวยงามก็จริงอยู่ แย่จังแย่จังแย่จังเลยแย่จังเลย แย่จังเลยเหงาจังเลยรู้สึกเคว้งคว้างเราถูกทิ้งไม่น่าเลยไม่น่าเชื่อไอ้คนมีงวงนั่นเลยในความคิดของคัมภีร์ชีวิต เฮ้ยรู้สึกโกรธ <laughs> รู้สึกโกรธถูกหลอกนี่เราถูกหลอกมาทิ้ง เราไม่น่าเลยไม่น่าเชื่อเขาเลยตายแล้วทำไงดีคิดถึง ทุกอย่างที่เราจำได้คิดถึงทุกอย่างอธิบายไม่ถูกท่านทั้งหลาย คนที่รู้ว่าตัวเองตายแล้วน่าจะเป็นแบบนี้ ทุกคน อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในความรู้สึกคัมภีร์ชีวิตคิดอย่างนี้รู้สึกเคว้งคว้างบอกไม่ถูก สวรรค์จะเป็นอย่างไรต่อไป คงจะต้องให้พวกท่านติดตามในตอนที่2เพราะว่า กำหนดเวลาที่คัมภีร์ชีวิตตั้งใจจะเล่านั้นไม่เกิน30นาที ขอให้พวกท่านติดตามในตอนที่2ต่อไปว่า แล้วจากนี้คัมภีร์ชีวิตจะเจอใคร แล้วที่นี่เขาเรียกว่าเมืองอะไร ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน เรามาท่องเที่ยวสวรรค์กับคัมภีร์ชีวิตกัน ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล่าผ่านประสบการณ์ แต่ก็เพียงพอต่อให้พวกท่านมีจินตนาการที่ดีในบุญกุศลได้ อายุวรรณะสุขภละจงเป็นของพวกท่าน ปฏิภาณธนสารสมบัติจงพรั่งพรูอยู่ในสติปัญญาของพวกท่าน อายุวัณโณสุขังพลัง